วันนี้จะมาแชร์วิธีการเปิดคลินิกกายภาพแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะคะ ยากไม่ยากไปลุ้นกันนะคะในคลิปไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเรานะคะทำแบบบ้านๆมากๆเลย ก็คือว่าระหว่างที่เราทำไปด้วยนะคะ ก็คือศึกษาหาข้อมูลไปด้วย ถามคนนั้นคนนี้ไปด้วย หรือว่าคนที่มีประสบการณ์นะคะ เขาก็จะคอยให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่งถ้ามีใครติชมยังไงนะคะ ยินดีมากๆ หรือว่ามาแชร์กันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเราต้องหาทำเลที่ตั้งก่อน เอาที่เราสะดวกนะคะ อาจจะลองคำนวณหลายๆอย่าง อย่างเช่น ค่าเช่านะคะ แล้วก็ที่จอดรถ แล้วก็พวกเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ สภาวะแวดล้อม environment แถวๆนั้นนะคะ ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเจอตึกตึกนี้นะคะ ที่เราจะเช่าตึกนี้เนาะ เราก็คือไปหามา2ตึกได้ ก่อนหน้านั้นนะคะ ตึกที่เราทำนัดเข้าไปดูอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนั้นตึกเหมือนเขาเคยทำเป็นร้านอาหารก่อน ซึ่งเป็นตึกแถว2คูหา แต่ว่าเราต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ถึงแม้ค่าเช่าจะไม่แพงมากนะคะ 2คูหาอันนั้นนะประมาณ 30,000 บาท แต่ว่าคือเราต้องรีโนเวททั้งใหม่ทั้งหมดเลยจริงๆ ก็คือไม่ได้ใช้งานไม่ได้เลยนะคะ เราเลยตัดสินใจว่าไม่เอาที่ตรงนั้น ส่วนที่ต่อมาอีกตึกนึงนะคะ เจ้าของใจดีมาก ก็คือเขาช่วยรีโนเวทนะคะ เพราะว่าตึกแบบเก่ามากๆแล้วท้ายแล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้าย
เราก็ไม่ได้ตึกนั้นไป ถึงแม้เขาจะมีแบบ double volume คือแบบกว้างขวางสว่างมากๆ เจ้าของเขาให้เหตุผลว่ามีความงามนะคะ ก็คือมาแบบแย่งเราไปแล้ว เสียใจมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราเนาะ ซึ่งผ่านไปได้อีกประมาณสัก2อาทิตย์คุณน้าส่งรูปมาให้ดูว่า อุ๊ย มีตึกเช่าเปิดใหม่นะคะ เป็นตึกแถว3คูหา เราก็เลยลองทำนัดเข้าไปดูนะคะ ซึ่งพอลองคุยกันเราก็อ่ะโอเคนะคะ ค่อนข้างกว้างขวาง คือใหญ่ใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเขาให้เช่าแค่ชั้นเดียวเนาะ เราก็เริ่มมาดูบ่อยขึ้นนะคะ การบ้านของเรานะคะ คือเราต้องวัดพื้นที่คร่าวๆนะคะ เพื่อเอาไปทำแบบร่าง แบบทำเองเลยเนี่ยแหละค่ะ เราจะได้รู้พื้นที่ขนาดของห้องคร่าวๆว่าเราอยากได้แบบไหน แปลนแบบไหน ห้องนี้ทำอะไรนะคะ
วันนี้แนะนำทำใหม่แล้วก็ เป็น
ปูกระเบื้องยางก็อยากให้ปูกระเบื้องยางอะมัน
ขั้นตอนที่2นะคะ คือต้องหาผู้รับเหมาอะค่ะ ซึ่งเราโชคดีมากจริงๆ ก็คือผู้รับเหมานะคะ รู้จักกับเพื่อนของแม่เขาแนะนำมาว่าแบบเอ้ยราคาดีนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้แพงเท่ากับที่อื่น แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะคะ และเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคือดีมากๆคือเขาสามารถแนะนำเราได้ทุกอย่าง
ชอบชอบแก้ไขสภาพ
อย่างเช่นมาวันแรกค่ะ แบบห้องน้ำนี้น้ำรั่วนะครับ แล้วก็ปีนฝ้าขึ้นไปเอาไฟฉายส่อง ตรงนี้เป็นทางอันนี้นะครับ อันนี้แบบนี้ หูยสายไฟอันนี้ก็ไม่โอเคครับ แบบนี้ระวังระเบิดนะครับ คือเขาเตือนเราทุกอย่างได้ คืออย่างเราอะไม่มีความรู้อะไรเลย เขาก็จะเป็นคนแบบมาสังเกตให้นะคะ มาแนะนำให้ เราก็เลยตกลงทำกับเจ้านี้ภายใน1สัปดาห์ ก็คือคุยกันแล้วว่าแบบเฮ้ยโอเค เราไปต่อได้เขาไปต่อได้นะคะ ค่าแรงเขาขอคิดเท่านี้เนาะ แล้วก็เขาจะเบิกเงินเป็นทั้งหมด3งวด งวดแรกเท่านี้ คือทุกอย่างมีความเคลียร์กระจ่างมากๆ เราเลยไปต่อได้อย่างรวดเร็วค่ะ
โดนด่าเลย
ช่วงนี้ก็ต้องเปลี่ยนสาย
นอกจากงานโครงสร้างนะคะ ที่เราจะต้องบอกช่างรับเหมาว่าเราอยากได้แบบนี้
เผื่อเขามาใช้ไฟเรา
กั้นห้องแบบนี้นะคะ เราขอแบบเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ไหม อันนี้ไม่ไหวจริงๆ มันต้องมาดูพวกงานด้านหน้าอีกค่ะ ด้านหน้าคือเนื่องจากตึกเช่าอ่ะ
สองกล่อง สามกล่อง
มันอาจจะมีแบบต้องแก้หลายๆอย่าง เราก็เลยต้องแก้ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านในด้วยนะคะ เราก็จะเข้ามาบ่อยๆค่ะ แล้วก็เพื่อดูว่าเอ้ยงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันเนี้ยอยู่ในคลิปเนี้ยก็คือ
พอมันมีความชื้นมันก็อ่อนพวกนี้มันก็เปื่อยก็เน่านะ
อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะไปซื้อวัสดุกันแหละ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือเลือกวัสดุเราจะต้องคิดธีมไปก่อนนะคะ ยังดีที่แบบมีเพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยเราจะแบบไปยืนเลือกวัสดุตรงนั้นไม่ได้เลยนะ เราต้องคิดไปก่อนว่าสีนี้มันจะแมทช์กับสีนี้ สีนี้จะเข้ากับเฟอร์นิเจอร์เราหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันนะคะ ตอนที่ไปนะคะ ช่างน่ารักมาก ช่างบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูให้ด้วยนะคะ ก็คือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ไปพร้อมช่างเนาะ แต่ช่างก็คือแบบไปด้วยกันนั่งรถคันเดียวกับช่างไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกวัสดุ ซึ่งเรานะคะก็เป็นคนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ ช่างก็จะมีหน้าที่แบบแนะนำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ หลังจากซื้อวัสดุเสร็จนะคะ ในช่วง part ตอนบ่ายเนี่ย ก็จะมีช่างกระจกมาประเมินงานให้นะคะ ว่าแบบขนาดสเปคของเราที่เราต้องการ ความหนาเท่านี้ กว้างยาวสูงเท่านี้ ราคาจะประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น connection ของช่างอยู่แล้ว ซึ่งโชคดีมากๆว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เป็นมิตรภาพแถมช่างยังต่อราคาให้อีกค่ะ
ผนังเบานี้ถึงผนังเบานี้เป็นห้องออกกำลังกายแล้วเอาไอ้สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยออก แล้วก็
ตรงนี้มันจะเป็นบล็อกสีใช่ไหมครับ ผม
วุ่นวายคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้นะคะ ตลอด
อืม
ในระหว่างที่เรารอนะคะช่างเข้าพื้นที่เราก็แปะไวนิลค่ะแปะไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเรากำลังจะมานะคะ
ตรงนี้เป็นห้องยา แล้วผนัง ชิดขวานี้ไหม
เป็นการแบบประชาสัมพันธ์ไปแบบคร่าวๆ หลังจากกลับไปบ้านนะคะ ก็นั่งทำโลโก้ แก้โลโก้ take time ค่ะ ไม่ต้องรีบ พยายามทำหลายๆแบบนะคะ อย่างของเราทำใน Canva คือเริ่มจากวาดก่อน แล้วก็เอามาแปะ เอาอันนั้นมาใส่อันนี้ อันนี้มาใส่อันนั้นนะคะ แล้วก็ถามความคิดเห็นของหลายๆคนว่าแบบเฮ้ย อันไหนสวยบ้าง สุดท้ายก็เคาะออกมานะคะ กินเวลาเกือบประมาณแบบ2อาทิตย์บวกลบแก้นู่นแก้นี่นะคะ เอาที่เราถูกใจเห็นแล้วก็ติดตาก็เอานั้นแหละค่ะ
หลังจากติดกระจกนะคะ สวัสดีค่ะ สวยงามค่ะ ติดกระจก 80,000 นะ ว้าว สวยจัง งานแก้งานซ่อมนะคะ ปิดประตูไปเลย
แต่ห้องเนี้ยจะเอาประมาณไหน
ห้องตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจจะถ้ากระเบื้องขึ้นกระเบื้อง
ระหว่างด้านในที่กำลังก่อสร้างเรื่อยๆนะคะ
ทำกล่องป้ายไฟนะคะ
เราก็ต้องมาคิดถึงหน้าร้านด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะหน้าร้านเราจะทำแบบไหน ทำสีธีมแบบไหน อันเนี้ยค่ะที่ช่างเขากำลังวัดให้อยู่ก็คือเป็นกล่องไฟ ซึ่งก็ปรึกษาหลายๆร้านเหมือนกัน ต้องบอกว่าเราทักไปเกือบ10ร้านเพื่อเทียบราคากันนะคะ ว่าแบบเอ้ยไซส์ขนาดเนี้ย
201 ค่ะ
แบบสูงขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่ แต่ละร้านก็จะแบบเอ้ยมีบวกค่าติดตั้งด้วยนะ แล้วก็แบบอยู่ไกลเกินไปผมไปไม่ได้ แล้วก็ต้องเลือกร้านที่
101ค่ะ
โอเคนะคะ แบบทำสวย แล้วก็รีวิวดีนะคะ แล้วก็ได้ร้านหนึ่งมาตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตสั่งทำอยู่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะเอาตรงนี้ด้วยนะ
แต่มันซ่อนเข้าไปได้ ผมยังเขาไม่เปิดตรงนี้ดูช่องนี้ดู
อ่า เก่าก็ได้นี่ถ้าเกิดจำเป็นต้องมีห้องเก็บของอยู่ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อแล้วมันห้องน้ำห้องน้ำ
ต่อ ของเรา
ปัญหามาแล้วค่ะปัญหาก็คือว่าฝนตกหนักและน้ำ
แต่ตอนนี้มันมีผลต่อเรา
น้ำรั่วนะคะ
ก็รั่วค่ะ
มันจะตัดตรงนี้ผมต้องขึ้นไปดูให้แน่ใจว่าข้างบนว่า
หลังที่จากฝนตกหนักมากๆก็เลยต้องมีแก้เก็บ
เขาตั้งเพื่ออะไร ถ้าไม่นี่มันต้องตัดออกมันจะซุกกระเบื้องเข้าไปได้
รายละเอียด แก้ทั้งหมดเลยเลยค่ะตอนนี้ฝนก็ยังแบบหยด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 อยู่
แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งก็ต้องใส่
น้ำทะลักลงมา
ถ้าจะกันให้กันเนี่ยมันต้องใส่ flashing เพิ่มฝั่งโน้น
แก้ผนังหมดเลยใช่เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ใส่ flashing ถ้าไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาซ้ำซาก
เก็บงานนะคะ
อ่า
มันจะแก้ไม่จบถ้าไป เนี่ยมัน
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันต้อง <laughs> ถอนตัวนี้เอาออกแล้ว
ไอ้ เหล็กเนี่ยผมต้องขึ้นไปดูว่ามันพอตัดทิ้งได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
อะความพีคอีกพีคหนึ่งค่ะ ในขณะที่กำลังเลาะสายไฟนะคะออกมา ก็เจอว่าอ๋อ นะคะของเก่านะคะ
โอ้สีขาวเลย
เขาเอาแบบ
ชีวิต
หลอดดื่มน้ำค่ะ
หลอดดูดน้ำอะค่ะมาพันแทนสายไฟนะคะแบบในรูปเลยงงมาก ดูค่ะ <laughs> โอ้เป็นลม
วันนี้นะคะห้องออกกำลังกายปูพื้นแล้วเรียบร้อย
ต้องเปลี่ยนให้ใหม่
วันนี้มาทำสัญญานะคะพาคนจ่ายเงินมาด้วยนี่กั้นห้องเป็นห้องทรีทเมนต์1 เรียบร้อย
ต้องมาแปะกาวมันเปลี่ยนแต่เทปอายุการใช้งานมันกระเบื้องมัน
นะคะ พี่ช่างกระจก
จะพัง
และเดี๋ยวข้างในจะเป็นแบบติดกระจก
ได้
ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นนะคะอันนี้วางภาพคร่าวๆก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆพื้นเรียบร้อยแล้ว กั้นห้องแล้วเรียบร้อย กระจกทั้งหมดเลย ใส่กริก แล้วก็ข้างในจะเริ่มกั้นห้องแล้วค่ะ
นี่ตรงนี้เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เป็นห้องทรีทเมนต์1ทรีทเมนต์1คือแบบใหญ่ชอบค่ะ โอเคเลย แล้วก็ทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้ทรีทเมนต์2
ก็ต้องซื้อพวกอิฐอะไรเงี้ยมาแปะ ให้มันแบบเรียบ
คือก็จะเป็นงานแก้ไปทำไปก่อสร้างไปค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ
สอง
ระยะ
เอาแค่ที่วางอ่ะลูก
เมตร32 ค่ะ
เอาแค่ชั้นวางได้ไหม
วันนั้นที่จ่ายมัดจำพี่กระจกรอบ 2ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เริ่มปูพื้นแล้วนะคะพื้นยางกระเบื้องยาง
กระจกรอบ2เนี้ยเราสั่งมาเป็นกระจกที่แบบสะท้อนนะคะ จะได้เห็นตอนออกกำลังกาย
ตอนนี้ช่างหยุด
เผื่อแบบบางทีดูฟอร์มออกกำลังกายนะคะ อันเนี้ยรอบ 2เขามาติดตั้งแล้วเราก็เลยเข้ามาดูค่ะว่าแบบงานเป็นยังไงบ้าง
กระเบื้องยางห้องออกกำลังกายติดกระจกเรียบร้อย
ต้องมีแก้ไขอะไรไหม
เข้าไปดูข้างในกัน กระจกข้างในสวยมากใบใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเอา rack squat มาไว้ตรงนี้ โอเคเลย
เอาเบรกเกอร์ลงมันไม่ลงกันอ่ะ
พ่อเขาเสนอวิธีแก้ปัญหาข้างหลัง
ว่า
ไม่ต้องทำ
ติดกระจกเสร็จนะคะ
เหรอ
มาซ่อมอย่างอื่นต่อ
แก้แค่บางจุดพอ
ซ่อมไฟไม่พอ อ้าว ขออนุญาตลดเสียงนะคะ ท่อน้ำ ปั๊มน้ำก็คือแบบดังมาก
มันจะพอ
อ้าว ทำยังไงล่ะคะ หาทางแก้กันต่อไปค่ะ
ฮิตาชิครับ ฮิตาชิตัวเก่า
โอ้ยตอนแรกเน่าเฮ้ยแซ่ออกแล้วปุ๊บน้ำรั่วอีกปุ๊บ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 แซ่เสร็จก่อนจะโป๊ผมก็ต้องลงน้ำยารองพื้นอีกไม่ก็ถ้าเราไม่ใช้ห้องเนี้ย
แอบยากเหมือนกันค่ะ ในระหว่างที่เราทำก่อสร้างเนาะ เราก็จะต้องคิดหลายๆอย่างมากๆนะคะ อันนั้นเสร็จแล้วก็คิดอันนี้ต่อ plan ต่อมานะคะ ก็คือต้องเริ่มคิดเฟอร์นิเจอร์และว่าเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรลงมาบ้าง เคาน์เตอร์สั่งทำเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่ำถ้าอยาก customize ต้องประมาณ1เดือนค่ะ ต้องหาร้านดีๆนะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ จะอัดคลิปให้ดูเนาะว่าเริ่มมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วนะคะ ส่วนเรื่องเอกสารอยากจะกรี๊ดสัก 5-6 ทีนะคะ
12,000อ่ะมันกำลังพอดี
อืม
ละเอียดมากซึ่งถ้าคนไม่ละเอียดอย่างเราอาจจะมีปวดหัว เดี๋ยวไว้ EP หน้ามาดูเรื่องเอกสารกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะง่ายมันเหมือนเป็น